มาแล้วแก้ว อ่ะสวัสดีครับ อันนี้คือคลิปที่ผมไปดูบอลที่เมืองทองมานะครับ ก็เลยทำคลิปนะครับ แล้วก็ที่ให้ดูไปก็คือส่วนที่เป็นไตเติลนะครับ วันนี้สอนทำไตเติลวิดีโอแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องใช้ skill เยอะนะครับ เลือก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 ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูแอปที่ผมจะใช้ก่อนนะครับ ผมจะใช้แอปเป็น B หกหนึ่งสอง นะครับ เพราะว่าใช้ง่ายแล้วก็ไม่มีลายน้ำนะครับอ่าจริงๆใช้ CapCut ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า CapCut มันจะใช้เป็นแม่แบบนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่อะมันจะมีลายน้ำนะครับของ CapCut นะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้มีลายน้ำก็คืออ่าตัดต่อเสร็จอัพลง TikTok มันจะไม่มีลายน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าอัพลงเครื่องเขาบอกว่ามีลายน้ำผมก็เลยไม่เอา ผมเอา B หกหนึ่งสอง เพราะว่ามันไม่มีลายน้ำเนาะทีนี้เปิดเลยเพื่อนๆนะ เปิดมานะครับปุ๊บเปิดมาตอนแรกมันจะไปที่หน้ากล้องก่อนนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เลือกอันใหม่นะครับ เลือกเป็นแก้ไขตรงนี้นะครับ แก้ไขนี่ครับ แก้ไขนะครับ มันก็จะมีโหมดของการตัดต่อแต่งรูปตรงนี้ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆอ่าทีนี้มาพูดเรื่องคลิปวิดีโอก่อนนะครับ เพื่อนๆต้องถ่ายคลิปนะครับ แต่ว่าที่สอนเนี่ยก็คือแนวตั้งนะ เพราะว่าปัจจุบันน่ะมีแต่คนทำคลิปแนวตั้งนะครับ คลิปแนวนอนอ่ะมันแทบจะไม่มีแล้วนะครับ มันจะมันเลยไม่มี template นะครับ เพราะคนมันใช้แต่แนวตั้งไงครับ template ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแนวตั้งเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อก่อนอ่ะมีแนวนอน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เอาออกไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าคนทำแต่แนวตั้งนะ ทีนี้เพื่อนๆก็ไปตัดต่อข้างในให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เอาคลิปข้างในอ่ะมาใส่ในไตเติลอีกที แล้วก็เลือกเป็นช็อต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 เอาอ่ะทีนี้ลองดูที่ผมทำนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกก่อนว่าจะเอาโหมดไหนเนาะ เพื่อนๆลองเลือกดูก่อนนะครับเนี่ย ไล่ดูไล่ play ดูนะครับ แต่ว่าบางอันมันมีเพลงไง ผมก็อาจจะต้องหยุดเพลงไว้นะครับ ปิดเสียงเพลงไว้นะครับ อ่ะทีนี้เอาอันนี้ก็แล้วกันน้องง่ายๆหน่อย เพื่อนๆก็ลองเลือกดู แล้วก็เดี๋ยวผมจะแตะนะ ถ้ามีเสียงผมจะผมจะลดเสียงเขานะ คลิปนี้ยาวแหละเพื่อนๆ ค่อยๆดูไปนะครับ ความรู้แน่นๆ กดเลยนะ อันนี้มีเสียงแต่ผมเอาเสียงออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube Face อ่ะไม่ถึงสิบวิอ่ะมันก็จับได้แล้วนะครับอ่ะทีนี้เราอ่ะจะเอาอันนี้นะครับ เพื่อนๆก็มาดูรายละเอียดก่อนนะครับว่าเขาใช้กี่คลิปนี่ คลิปนี้มันเจ็ดวิเห็นไหมเจ็ดวิใช้สี่คลิป ใช้แล้วประมาณ สองแสนกว่าคนครับอ่ะเอาอันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถกดหัวใจเพิ่มเพลงอะไรของเขาได้ตามสบายเลยนะครับ แล้วก็กดลองใช้นะครับปึ๊บ โอเคครับ ผมหาหลายคลิปแล้วมาเจออันนี้ใช้ได้นะทุกคนนะ อันที่มันไม่แฮงอ่ะคืออันนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันอัดหน้าจอไปด้วยหรือเปล่านะ มันเลยแบบ error นะครับ แต่อันนี้ได้นะครับ ลองกดดูนะครับ อันนี้ใช้หนึ่งคลิปเท่านั้น โอเค ผมกดลองใช้เลยนะ แล้วก็เลือกนะครับ คลิปที่ผมตัดต่อเสร็จแล้วคืออันนี้นะ ห้านาทีผมก็กดปุ๊บ ถ้าบางคลิปมันเลือกหลายอันเพื่อนๆก็เลือกเพิ่มนะครับ เลือกอันเดิมก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกช็อตใหม่นะครับ มันจะได้แบบเป็นช็อตเท่ๆหลายๆช็อต อ่ะผมผมลองใช้หนึ่งคลิปก่อนนะครับ เห็นไหมประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับ อันบนคือ crop นะครับ อันที่สองคือแทนที่คลิปใหม่นะครับ เราจะใช้วิธี crop เอากดแล้วก็เลื่อนนะครับ หาช็อตอื่นไง อ่า เพื่อนๆนึกนึกออกใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เนี่ย หาช็อตอื่นแบบนี้นะครับ
แต่ประจวบยังวอร์มอยู่อีกหน่อยนึง
ลองกดดู แล้วก็ลองกด play ดูนะครับ มันก็จะเป็นช็อตเคลื่อนไหว แต่ว่าผมจะปิดเสียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ ถ้าเป็นคลิปอื่นที่มันเลือกหลายๆคลิปก็เราก็ใช้วิธีเดียวกัน แต่ว่าเลือกคลิปมาหลายๆคลิปนะครับ แล้วก็กดบันทึกทีเนี้ยมันก็จะได้ คลิปแล้วนะครับ มันก็จะได้ไตเติลหน้าจอวิดีโอแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราตัดต่อเราต้องปิดเสียงตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่าถ้าเอาเสียงเขาเนี่ยมีแนวโน้มจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ มันก็ไม่มีลายน้ำนะครับ มันก็จะเป็นอย่างที่ผมตัดนะครับ อันที่ผมตัดนะครับ ห้านาทีอันนี้ครับ อันนี้ผมปิดเสียงนะ เนี่ย อันนี้เลือกประมาณ แปดหรือเก้าคลิปนี่แหละนะครับ ลองดูประมาณนี้ แล้วก็เอาอันเนี้ยมาต่อกับคลิปข้างในทั้งหมดนะครับ ก็จะได้เป็นคลิปแค่นั้นเองนะเพื่อนๆ โอเค หวังว่าจะจะไม่งงเนาะ ถ้างงตรงไหนคอมเมนต์ถามนะครับ ผมพยายามพูดช้าๆชัดๆแล้วนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็มีกลุ่มมีอะไรให้เข้าเต็มไปหมดเลยนะครับโอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ